น่ารักดีเป็นเป็นรูปปาก อันนี้เป็นของ Wet and Wild นะคะ Wet and Wild สองสีนี้ แต่คนที่อายุน้อยแล้วอยากจะมาใช้ บริการที่สปามารับบริการการนวดเนี่ย ถ้าอายุต่ำกว่าถ้าจำไม่ผิด ถ้าอายุต่ำกว่า สิบหก ปีหรือว่า สิบเจ็ด ปีนี่แหละ ต้องมีผู้ปกครองมาด้วยนะคะ แล้วก็เซ็นเอกสาร release form เป็นเอกสารยินยอมให้ลูกนะคะ หรือว่า คนที่อยู่ในปกครองเนี่ยรับบริการนวดนะคะ คนนี้จะเป็นคนแรกนะคะที่อายุน้อยที่สุดของนุ้ยนะคะ เก้า ขวบ เป็นการปกป้องสิทธิ์ของเด็กนะคะ ถ้าหากว่าพ่อแม่ผู้ปกครอง เอ่อให้ เอ่อให้สิทธิ์ในการจับเนื้อต้องตัวเด็กได้เนี่ยเราทำได้ แต่ถ้าไม่เนี่ยคือผิดกฎหมายนะคะ ถ้าเราไปจับเนื้อต้องตัวเขาแล้วแบบเออเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาแจ้งความจับได้นะคะ ก็คือ กฎหมายที่อเมริกาค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็รุนแรงเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กนะคะ ดังนั้นการที่จะมาใช้บริการที่สปานะคะ แล้วเด็กอายุน้อยเนี่ยต้องอยู่ในสายตาของผู้ปกครองนั่นเองเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคน Nui Davis นะคะ สวัสดีจากฝั่งสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ เป็นวันแรกที่นุ้ยจะไปทำงาน ในวันแรกของสัปดาห์ค่ะ เพราะว่านุ้ยเนี่ยทำงาน ห้า วันใช่ไหมคะ วันพุธถึงวันอาทิตย์แล้วก็หยุดวันจันทร์อังคารนี่ วันนี้เป็นวันแรกที่จะไปทำงานที่สปา วันแรกของสัปดาห์นะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปทำงานนะคะ วันนี้มีนวดคุณแม่นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าคุณแม่ตั้งท้องเนาะ อายุครรภ์ก็น่าจะประมาณ สามสิบสาม สัปดาห์ได้ ก็ใกล้จะคลอดเต็มที่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะนวดคุณแม่ตั้งครรภ์เก้าสิบ นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีนวด Deep Tissue หกสิบ นาทีค่ะ มีช่วงแกปว่างนะคะ ช่วง ช่วงก่อนเลิกงานนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะมีใครโทรมา Booking หรือว่ามี Walk in เข้ามานวดหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็สบายๆนะคะ นุ้ยก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ใส่เสื้อสีดำนะคะ เสื้อสครับแล้วก็กางเกงสครับนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะมารีวิวของนะคะ นิดหน่อยก่อนออกไปทำงานเนาะ แล้วก็วันวันนี้นะคะก็ เป็นวันที่ทำงานเลิกไว เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาเลิกหรือว่าสปาปิดประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ก็ชอบมากการทำงานวันวันพุธเนี่ยจะดีตรงที่ว่าเขาปิดปิดไวนะคะ ที่สปาที่นุ้ยทำงานเนี่ยนุ้ยชอบมากตารางการทำงานก็คือแบบมันไม่เลิกดึกนะคะเขาปิดส่วนใหญ่เนี่ยปิดสปาห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะแต่ถ้าเป็นที่ทำงานเก่าที่สปาที่นุ้ยเคยทำงานที่เท็กซัสเนี่ยที่ออสตินนะคะปิด สามทุ่มทุกคนคือเลิกดึกนะคะบางทีรู้สึกว่าเออ รู้สึกเลิกงานดึกแล้วเหมือนไม่ปลอดภัย <laughs> ความคิดเห็นส่วนตัวนะนุ้ยก็เลยแบบชอบทำงาน เริ่มเที่ยงนะคะแล้วก็เลิกประมาณสักเนี้ยห้าหกโมงเย็นกำลังดีนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวมานุ้ย จะรีวิวนะคะกล่องที่ Walgreens นะคะ เมื่อตอนวันหยุดไปซื้อของนะคะเพราะว่าสามีเนี่ยมีฉีดวัคซีนนะคะนุ้ยก็ไปซื้อของเราที่ Walgreens ก็ได้เป็นตัวนี้มานะคะ นี่อันนี้เป็น คล้ายๆผงฟูนะคะทำทำความสะอาดพวกเอ่อ รีเทนเนอร์นะคะฟันปลอมหรือว่าเป็นที่ทำความสะอาด คล้ายๆกำจัดแบคทีเรียนะคะก็จะเป็นเม็ดนะคะเป็นเม็ดเดี๋ยวไปให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้มันใกล้ใกล้หมดแล้วนุ้ยก็เลยไปซื้อมาเพิ่มนะคะพอฉีกออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดฟูเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะ นั่นนะคะ อันนี้ เพราะว่านุ้ยเนี่ยจัดฟันเป็นแบบรีเทนเนอร์นะคะแล้วต้องใส่ tray เพราะว่าจัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเป็น Invisalign นะคะเป็นใสๆนุ้ยก็ จะเติมน้ำอ่ะทำให้ดูเลยนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่เม็ดฟูนี้ลงไป เม็ดฟูมันก็จะฟูฟูฟูอ่ะ มาให้ดูนะคะ มันก็จะฟูแบบนี้นะคะ อ่ะอันนี้ก็จะใส่ tray ให้ดู นี่เป็น tray ของนุ้ยนะคะก็ใส่ tray ลงไป ใส่ tray ลงไปนะคะทำความสะอาดนะก็เป็นประมาณนี้นะคะ แช่ไว้ แช่ไว้ก่อนนะคะ ได้อันนี้มานะคะหนึ่งกล่องก็เกือบน่าจะประมาณห้าดอลลาร์หรือเปล่า ได้สำลีมานะคะสำลี เอาไว้เช็ดแบบเช็ดเครื่องสำอาง เช็ดตัวแบบเนี่ยที่นุ้ยเขียนคิ้วใช่ไหมคะนุ้ยก็จะใช้สำลีชุบเอ่อ Johnson Baby Oil นะคะเช็ดเครื่องสำอางก่อนที่จะล้างหน้านะ แล้วก็จะมีลูกอม อันนี้ นะคะก็จะ พกไปที่ทำงานนะคะบางทีก็เอาใส่กระเป๋าเนี้ยนะคะประมาณสัก สองสามเม็ดนะคะบางทีก็จะใช้อมเพราะว่านุ้ยเนี่ยเป็นภูมิแพ้บางทีจะรู้สึกคันคอก็จะอมลูกอมตลอดนะคะ ไปลิปสติกนะคะ เพราะว่าใน Walgreens เนี่ยเราขายพวกพวกยานะคะ พวกยา พวกเครื่องสำอางนะคะ ประมาณนี้นะ เนี่ย เนี่ยเขาก็จะมีนี่นะคะ นี่ก็เป็นลิปสติก อันนี้ถูกมากทุกคน ลิปสติกแท่งละประมาณสองดอลลาร์ยี่สิบเก้าประมาณนี้นะคะ เขาทำยังไงรีวิว ประมาณนี้นะคะ นี่เออ นี่นะคะ ซื้อมาก็มีสีนี้ แต่ให้มัน เนี่ยนะคะ ได้มาสองสี สีนี้นะคะ นี่ น่ารักดีเป็นเป็นรูปปาก อันนี้เป็นของ Wet and Wild นะคะ Wet and Wild สองสีนี้ ถูกนะคะ ราคาถูกก็ตกแล้วก็น่าจะประมาณ แท่งละประมาณไม่ถึงร้อยนะคะนี่ของ Wet and Wild ทั้งหมด ทั้งหมดซื้อมาก็เกือบสิบห้าดอลลาร์นะคะ รวมภาษีแล้ว สิบห้าดอลลาร์ได้ของมาสี่อย่าง นะคะสี่อย่างนะคะ สี่อย่าง ก็โอเคละค่ะ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของการทำงานนะคะ แล้วเออมี อีเมลนะคะ ส่งมาเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการจองนวดนะคะ Booking นะคะปกติจะมีแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อว่า Booker เป็น เอ่อเป็นแอปที่เอาไว้เช็คตารางการทำงานนวดของนุ้ยนะคะ เขาก็จะบอกเลยว่า ทำงานนวดกี่โมงนะคะทำงานนวดวันไหน week นี้มีลูกค้าจองมากี่คนนะคะ เขาก็จะมีตารางบอกเลยนะคะ ว่ามีนวดอะไรบ้างนะคะ แล้วเห็นนะคะ อีเมลส่งมาบอกว่าจะมีเด็กอายุประมาณเท่าไหร่ กี่ขวบอะเก้าขวบมานวดกับคุณแม่นะคะ แต่คนที่อายุน้อยแล้วอยากจะมาใช้บริการที่สปามารับบริการการนวดเนี่ย ถ้าอายุต่ำกว่าถ้าจำไม่ผิด ถ้าอายุต่ำกว่า สิบหก ปีหรือว่า สิบเจ็ด ปีนี่แหละจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดพลาดไงเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ทำงานสายงานนวดนะคะ เป็น Licensed Massage Therapist นะคะ ที่อเมริกาก็ลองคอมเมนต์บอกด้วยนะ น่าจะอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด หรือว่า สิบหก ปีเนี่ย ต้องมีผู้ปกครองมาด้วยนะคะ แล้วก็เซ็นเอกสาร release form เป็นเอกสารให้ เอ่อเป็นเอกสารยินยอมให้ลูกนะคะ หรือว่า คนที่อยู่ในปกครองเนี่ยรับบริการนวดนะคะ คนนี้จะเป็นคนแรกนะคะ ที่อายุน้อยที่สุดของนุ้ยนะคะ เก้าขวบ ปกติจะมีคนที่อายุประมาณสัก สิบสองถึงสิบหก ปีมาหานุ้ยนะคะ ที่เป็นแบบมากับคุณแม่คุณพ่อนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่พามาแล้วก็ ลูกก็เข้าห้องนวดไปกับนุ้ย พ่อแม่ก็รออยู่ข้างข้างในสปานะคะ รออยู่ข้างนอกห้องนวดนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องมีการเซ็นเอกสารยินยอมนะคะ เพราะว่าการจะไปจับเนื้อต้องตัวหรือว่าการนวดหรือว่าให้บริการนวดกับเด็กที่อายุต่ำกว่าที่นุ้ยบอกมาเนี่ย มันเหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร เป็นการปกป้องสิทธิ์ของเด็กนะคะ ถ้าหากว่าพ่อแม่ผู้ปกครอง เอ่อให้ เอ่อให้สิทธิ์ในการจับเนื้อต้องตัวเด็กได้เนี่ยเราทำได้ แต่ถ้าไม่เนี่ยคือผิดกฎหมายนะคะ ถ้าเราไปจับเนื้อต้องตัวเขาแล้วแบบเออเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาแจ้งความจับได้นะคะ ก็คือ กฎหมายที่อเมริกาค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็รุนแรงเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กนะคะ ดังนั้นการที่จะมาใช้บริการที่สปานะคะ แล้วเด็กอายุน้อยเนี่ยต้องอยู่ในสายตาของผู้ปกครองนั่นเองเนาะนุ้ยเคยนวดทั้งเด็ก อายุนะคะ เด็กวัยรุ่นน่ะแต่ว่าเขามากับพ่อกับแม่ บางคนเเด็กผู้ชายนะคะ มากับคุณพ่อแล้วก็มานวดคู่นะคะ คือนุ้ยก็นวด น้องเด็กผู้ชายแล้วก็ therapist อีกท่านก็นวดคุณพ่อเป็น couple massage นะคะ นวดคู่นะ แล้วก็บางทีก็นวดเอ่อนวดน้องผู้หญิงแล้วน้องผู้หญิงเนี่ย น่าจะเป็นวันเกิดนะคะ มากับคุณแม่นะคะ บางทีเขาก็มานวดคนเดียว แต่ว่าคุณแม่คุณพ่อรออยู่ข้างนอกเป็นเหมือนว่าเอ่อคล้ายๆว่าจบการศึกษาแล้วแล้วพ่อกับแม่ก็เหมือนว่าอยากให้ลูกมีประสบการณ์คือผ่อนคลายนะคะ ก็ มารับบริการนวดก็ประมาณนี้นะทุกคน ตื่นเต้นดีนะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่นะคะ เขาจะมานวดกับคุณแม่เนาะอายุเก้าขวบเดี๋ยวถ้าน้องมานวดเมื่อไหร่นุ้ยมีประสบการณ์อะไรจะเล่าเดี๋ยวนุ้ยจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวนุ้ยจะเตรียมตัวไปทำงานนะคะ เดี๋ยวจะเก็บของเข้าตู้นะคะ โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกับนุ้ยใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ